อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นน้องฟิว น้องฟิว ไม่เอาไม่เอา
อุ้ยสวยอ่ะ เป็น
สวยอะไร ไม่เห็นอะไรสวยเลย
และ ดูอันนี้มา
หันหน้ามาหน่อยอย่าไปจับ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 เอา ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่ทำอย่างนั้นไม่ได้
ดูนะนี่มังกรตัวใหญ่ไปดูนี่มาดูนี่ดูนี่ นี่
นี่อะไรนี่ดอกอะไรนี่
ดอกไม้
ดอกท้อ
ตรงนี้ ตอนยังไม่ตกนะ
ดอกอะไรครับดอกท้อไหมครับ
ดูนี่นะ
ขึ้นไปนั่งได้ไหมโอ้โห นั่งดูนั่งดูนั่งดูก่อนเนี่ย
มันหนัก อย่ายากกว่านะ
ไปฝั่งนี้มาหาย่ามาฝั่งนี้ โอ้ไอ้นี่ ระวังเด้อระวังเด้อ
ไปดูนี่มา
ไปยืนกับย่าหน่อยไปอยู่
มีนกยูงมีนกยูง
ดูดูครับดู creator ใหญ่ครับ ไม่รู้เขากำลังถ่ายทำอะไรนั่นนี่
นี่นกยูง
ทำไมมันเข้าเนี่ย
เรามาดูนี่มา มันมีนกยูงด้วยนะ
อย่าไปจับอย่าไปจับให้ยืนดูเฉยๆ
ย่ามาดู คุณปู่มาดูนี่มา นกยูง นก
หันหน้ามาด้วยสิ ไหนนกยูงชี้ไปอ่อน
นี่